กลายเป็นอีกหนึ่งสมาชิกของครอบครัวคำสิงห์ไปโดยปริยายสำหรับหนุ่มตงตง นอกจากจะมีโมเมนต์กับหวานใจอย่างสาวเบสออกมาให้แฟนๆได้ฟินกันเรื่อยๆแล้ว งานนี้ก็แอบมีโมเมนต์ฮาๆระหว่างพ่อตากับลูกเขยให้แฟนๆได้หัวเราะเช่นเดียวกัน เมื่อคุณพ่อสมรักษ์หลอกถามตอนจบของละครวันทอง หนุ่มตงตงเลยขอตอบพ่อตาไปแบบนี้
เรื่องขุนช้างขุนแผนและเศรษฐีที่ชื่อวันทองหรือยิงซองใจ เฮ้ย ไอ้พายงาม
งามพายครับพ่อ
เออตกลงมัน
โอ้พายงาม
เออเออ ตกลงมันจบยังไงวะ
โอ้พ่อก็ไปเรียนสิครับ
กล้าก็บอกดิ
โอ้ให้บอกตอนนี้เหรอครับ
รู้จักนายขนมต้มหรือเปล่า
<laughs> ทำไมครับพ่อ
โอ้เดี๋ยวก็ปากแตกหรอกถามดีๆไม่บอก
โอ้
ฮะ
นี่
อะไรอะ
พ่อรู้เรื่องจบวันทองแล้ว
จบยังไงอะ
มันวันทองกำลัง แม่วันทองอ่ะ
ก็กำลังโดนประหารอ่ะฮะ
กำลังโดนประหารใช่ไหม ดาบกำลังจะมาปั๊บอยู่ๆปั๊บมีนายขนมต้มออกมาช่วย
คนละเรื่อง
จริงๆนายขนมต้มมาปุ๊บจะเห็นเขาประหารวันทองใช่ไหม
แล้วขนมต้มทำไง
นายขนมต้มตีลังกาไปใช้แม่ไม้มวยไทยปั๊บจระเข้ฝรั่งปั๊บแล้วก็ช่วยวันทอง